สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับ Tar OldSailor นะครับใช่แล้วครับวันนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องนะครับถ้าเรามีโทรศัพท์เพียงหนึ่งเครื่องนะครับหรือว่าเราอยากจะเริ่มทำช่อง YouTube เนี่ยเราจะเริ่มยังไงนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมาคิดก่อนนะครับว่าสิ่งที่เราต้องมีในการทำวิดีโอเนี่ยคืออะไรเป็นตัวหลักๆโอเคในขั้นตอนทั่วไปนะครับในการที่เราจะทำวิดีโอเนี่ยเป็นขั้นตอนแบบดั้งเดิมนะครับแบบเก่าก็คือเราต้องมีกล้องถ่ายวิดีโอนะครับจะเป็นกล้อง DSLR กล้อง mirrorless ก็ได้มันก็จะมีราคานะครับแล้วก็มันก็ต่อไปเราก็ต้องมีคอมพิวเตอร์บวกซอฟต์แวร์ที่เราจะใช้ตัดต่อวิดีโอนะครับมันก็จะมีราคาตรงนี้และบางช่องที่เราดูมานะครับเขาอาจจะมี production ที่เขาใช้มากกว่ากล้องหนึ่งตัวมีโดรนมี GoPro มีอะไรต่างๆนาราคามันก็จะยิ่งสูงไปด้วยนะครับแต่ทุกคนนะครับอาจจะลืมว่า หนึ่งอย่างที่โทรศัพท์ให้ได้ก็คือมันสามารถจบทุกอย่างได้ในโทรศัพท์เพียงเครื่องเดียวครับ มันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันนะครับตอนนี้ ฝนเริ่มตกแหละเดี๋ยวเข้าร่มแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปอธิบายฟังนะครับว่าขั้นตอนการใช้โทรศัพท์ทำช่อง YouTube ของเราเนี่ยเพียงเครื่องเดียวเนี่ยเรามีขั้นตอนวิธียังไงกันบ้างนะครับแล้วก็เราจะใช้อะไรมาช่วยแล้วก็จะใช้ซอฟต์แวร์ตัวไหนแอปตัวไหนนะครับใช้ trick อะไรในการทำให้มันเกิดขึ้นมาได้เนี่ยให้มันเป็นไปได้กับโทรศัพท์เราเพียงเครื่องเดียวเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปชมกันเลย โอเคครับก็มาถึงขั้นตอนแรกๆนะครับที่เราจะต้องทำนะครับก่อนที่เราจะทำวิดีโอด้วยโทรศัพท์เพียงเครื่องเดียวเนี่ยทั่วไปนะครับเราต้องผูกฝังก่อนว่าเราจะเล่าเรื่องอะไรเรามีเรื่องราวอะไรเราจะถ่ายอะไรนะครับเราก็ต้อง plan story ของเรานะครับว่าเราจะถ่ายอะไรบ้างวันนี้เราจะทำอาหารเราจะไปเที่ยวเราจะรีวิวเราจะปลูกต้นไม้เราจะเล่นสเก็ตหรือว่าเราจะทำอะไรเราต้องมี plan นะครับเวลาเราถ่ายเราจะได้ถ่ายง่ายนี่ก็คือการเริ่มต้นแบบ standard แบบคนทั่วไปครับทุกคนที่เขาทำวิดีโอเขาก็จะทำกันประมาณนี้แล้วมันจะทำง่ายนะครับวิดีโอมันจะเราจะไม่รู้สึกว่ามันยากถ้าเราถ่ายด้นสดไปเรื่อยๆแล้วเราจะรู้สึกว่ามันยากยากขั้นตอนถ่ายเราไม่รู้ว่าเราจะถ่ายอะไรบ้างแล้วก็ทั้งขั้นตอนการตัดต่อนะครับจะทำให้เราตัดต่อยากมากขึ้น โอเคแล้วมาพูดถึงเรื่องการถ่ายเราจะถ่ายยังไงนะครับก็แน่นอนโทรศัพท์ทุกวันนี้มันมีกล้องเราก็จะแนะนำเป็น iPhone นะเพราะว่า iPhone มันมีโปรแกรมตัดต่อครับมีแอปอะไรที่ช่วยเกื้อหนุนได้ดีมากกว่า Android นะครับวันนี้ก็จะแนะนำเป็นของ iPhone แล้วกันนะครับก็กล้องครับบางรุ่นมี2กล้องบางรุ่นมี3กล้องนะครับก็มี3ระยะให้เราเลือกถ้าเราเป็นการซื้อกล้องเนี่ยซื้อกล้อง1อันเราต้องซื้อ3เลนส์ แล้วตัวเนี้ยมันก็มีมาให้ครับมันอาจจะไม่เทียบเท่านะครับมันพูดเหมือนคนที่เราโดนถามคำถามว่า คุณสามารถทำนาด้วยควายได้ไหมกับคุณสามารถทำงานด้วยรถไถได้ไหมมันก็เหมือนกันมันทำได้แต่เพียงขั้นตอนมันจะลำบากกว่า หรือว่าบางขั้นตอนมันจะง่ายกว่าอะไรประมาณนี้ครับแต่ข้อดีข้อเสียมันมีทุกอุปกรณ์นะครับมีทุกอย่างถ้าเราซื้อกล้องเนี่ยเราไม่สามารถเอากล้องมาตัดต่อได้นะครับแต่ถ้าเราซื้อ iPhone เราเอา iPhone ตัดต่อได้มันก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ครับก็คือผมจะลิงก์เนี่ยวิดีโอไว้ด้านบนว่า สิ่งที่ผมพูดอ่ะ มันซึ่งผมทำวิดีโอไว้หมดแล้ว ซึ่งผมจะไม่ทำซ้ำนะครับ ผมก็จะลิงก์วิดีโอไว้ด้านบนนะครับ หรือว่าใครจะดูให้จบวิดีโอนี้ก่อนแล้วค่อยไปกด ใน description ด้านล่างก็ได้นะครับ เพื่อ จะได้รู้ว่าเราต้องดูวิดีโอไหนก่อนวิดีโอไหนหลังนะครับ เพราะว่า วิดีโอเนี่ยมันก็จะมันเป็นเหมือนสารบานของคนที่จะ ทำวิดีโอด้วยโทรศัพท์นะครับโอเค ก็มีเทคนิคการถ่ายนะครับ ซึ่งผมทำให้แล้วว่าเกี่ยวกับมุมกล้องนะครับ ว่าเราควรจะถ่ายยังไง หรือว่า ข้อดีข้อเสียของการถ่ายด้วย iPhone 12 ก็จะมีวิดีโอนะครับ แล้วคนที่ถ่ายเป็นนะครับ อยากจะถ่าย Log ผมก็มีวิธีที่จะทำให้ถ่าย Log วิดีโอได้ถ่าย 10 บิตได้นะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปพวก HDR หรือว่าการ Export การตัดต่อเนี่ยเดี๋ยวอาจจะมาทีหลังนะครับ ยังไม่ได้มาก็ฝากกด subscribe ไว้นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับก็ พอเราถ่ายแล้วเรียบร้อยเรา เลือกคลิปเราทำอะไรเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับ เราจะมาถึงขั้นตอนการตัดต่อ ซึ่งขั้นตอนการตัดต่อเนี่ย ผมก็จะมีหลาย ๆ แอปที่ผมใช้ร่วมกันนะครับ ตั้งแต่ ขั้นตอนการตัดต่อธรรมดานะครับ แล้วก็จะใช้เป็นโปรแกรม Lumafusion นะครับ ซึ่งมีคลิปอยู่มากกว่า 40 คลิปนะครับ ผมเชื่อว่าที่ผมทำไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าทุกคนเนี่ยครับเริ่มต้นใหม่ ๆ เนี่ยเข้าไปใน playlist ที่ผมทำไว้เนี่ย ถ้าดูทุกคลิปนะครับ ไล่ไปทีละคลิปพอนะครับ คลิปไหนที่เราต้องใช้ดูแค่คลิปนั้นนะครับ ถ้าไม่มีความรู้เลยก็ให้ดูคลิปพวกนี้เนี่ยครับ วิธีการเรียนรู้นะครับใน 20 นาทีอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ จดจำเวลาช่วงเวลาไว้เราติดตรงไหนแล้วก็กลับมาดูตรงนั้นนะครับ มันก็จะมีวิธีบอกไว้ ก็จะมีคนที่เขาหมุดในคอมเมนต์นะครับ ว่า เราช่วงเวลาไหนเป็น time stamp ไว้นะครับ ว่าช่วงเวลาไหนทำอะไรทำอะไร ถ้าใครติดตรงไหนก็ย้อนกลับไปดูนะครับ ดูสักรอบ2รอบเราก็จะจำได้แล้วนะครับ แล้วก็จะมีเทคนิคต่างๆนะครับ เป็นพวกเอฟเฟกต์การซูมนะครับ การจัดเก็บไฟล์นะครับ การอะไรทุกอย่างเนี่ยผมจะลิงก์ไว้ด้านล่างให้หมดเลยนะครับ มันก็ ค่อนข้างจะมีวิดีโอครอบคลุมนะครับ จะมีวิดีโอครอบคลุมทั้งหมดอยู่แล้วว่าเราต้องทำอะไรบ้างในแต่ละขั้นตอน แล้วก็จะมีแอปเสริม จะมีวิดีโอเกี่ยวกับแอปเสริมก็คือเว็บแอปพวก Mojo ที่สามารถทำ motion graphic ได้นะครับ แล้วก็จะมีแอป Filmic Pro ที่เอาไว้ให้ถ่ายนะครับ พูดในขั้นตอนข้างต้นไปแล้ว เราก็ลิงก์มาให้เรียบร้อยแล้ว อาจจะมี Emulsio นะครับ ที่เวลาคลิปเราไม่นิ่งเนี่ย เราเอาเข้าแอปนี้ไปแล้วทำให้มันจะนิ่งมากขึ้นนะครับ มันก็จะมีอะไรประมาณนี้ มันก็จะมี Procreate หรือว่า Photoshop ที่เราไว้ตัดภาพ ตัดกราฟิกมาใส่ในวิดีโอของเรานะครับ เพื่อเราจะเอามาทำแอนิเมะต่อไปนะครับ หรือว่าทำเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ อยู่ใน playlist ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนไม่ต้องกังวลเลยว่า เรียนรู้มันมี แบบศูนย์การเรียนรู้เนี่ยในช่อง YouTube เนี่ยมีคนทำวิดีโอให้เราเนี่ยเยอะมากนะครับ ซึ่งผมการันตีว่าวิดีโอที่ผมทำเนี่ยถ้าคุณดูเนี่ยคุณจะเข้าใจทุกอย่างเลยครับ เพราะว่าผมอธิบายในการใช้งานจริงนะครับ ไม่ได้อธิบายเป็นตามหลักการอะไรมากมาย ก็คืออธิบายง่ายๆบ้านๆเพื่อให้ฟังเข้าใจง่ายๆ แล้วก็นำไปใช้ง่าย ๆนะครับ มันก็จะมีต่อไปก็ขั้นตอนการลงนะครับ การทำปกมีทุกอย่างครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ใช่คลิปเดียวคือเราต้องตั้งอันนี้ไว้ว่าตั้งโจทย์ในตัวเองไว้ว่าเราคนเราอ่ะไม่มีใครหรอกสามารถดูคลิปเพียงหนึ่งคลิป15นาที10นาทีแล้วเราทำเป็นทุกอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เหมือนกันคนอื่นๆเหมือนกันที่เขาประสบความสำเร็จแล้วหรือคนที่กำลังเดินต่อสู้อยู่เนี่ยเขาก็ต้องศึกษามามากพอสมควรเหมือนกันผมต้องศึกษามาทุกวันนี้ก็ยังศึกษาอยู่ก็ใช้เวลาเป็น 5-6 ปีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องบอกว่าต้องใช้ความอดทนนะครับความตั้งใจที่เราจะ ทำให้มันสำเร็จทำในสิ่งที่เราต้องการให้มันได้ผลแบบคิดอย่างนี้แล้วได้อย่างเงี้ยก็คือมันใช้เวลานะครับเพราะว่าเราต้องสั่งสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆแล้วทุกคนก็ ทำทุกคนก็เริ่มพัฒนาเราต้องดูงานคนอื่นเพื่อเอามาพัฒนางานตัวเองด้วยนะครับตรงนี้ก็ลองดูนะครับทำตามที่ผมแนะนำ รับรองได้แน่นอนก็คือจะมีคลิปลิงก์ไว้ให้ด้านล่างใน description นี่ไปเลื่อนดูได้เลยว่าเราต้องการเรียนรู้ในจุดไหนนะครับหรือว่าคลิกด้านบนมาเรื่อยๆก็ได้นะครับแต่แนะนำให้ นะครับไล่ดูทีละ step ทีละ step นะครับแล้วเราก็จะทำได้แน่นอนนะครับผมขอให้มีความตั้งใจแล้วโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่างที่บอกครับไม่มีอะไรมากแค่จะบอกว่า คือเอามารวมให้ว่าผมทำคลิปอะไรมาแล้วบ้างแล้วให้ทุกคนก็เดี๋ยวไปไล่ดูโอเคครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปว่าจะมีความรู้อะไรมาให้กันอีกนะครับโอเคครับพบกันครับ